นั่นว่าแล้วร้านกูจนได้ ที่เบอร์
อย่าให้เอาอ่ะ
หลังห้องน้ำไงพี่
คนที่ยิง เอ็ม โฟร์ แล้วมันเจ๋งคิดว่าเจ๋งไอ้สัตว์เฮ้ย
พี่ฝนน้ำแข็งพี่ผมผมจะจำบุญครั้งนี้พี่ไว้พี่จริงถ้าผมเจอหน้า
กูกระตุกมาก
คิดว่า
พี่นะผมผมจะขอจุ๊บหน้าผากสักทีหนึ่ง
มันมันมันเหลือหก
เห็นเห็นชื่อติ่มติ่มอย่างนี้แต่เปิดมาแรงคอนทำไงล่ะครับตกใจเลยนะ
มึงเก็บแรงเอาไงล่ะครับมึงไม่ได้เล่นโหดแต่มึงเก็บแรงเอามันก็ได้เหมือนกันครับ
งง
อืม
ควายเก็บแรงเก็บแรงไม่ใช่ว่าจะขึ้นนะคอนนะไอ้เหี้ยไม่ได้ขึ้นง่ายๆนะขนาดขนาดตอนกูขึ้นคอนครั้งแรก แคมป์ ซ้ำไอ้เหี้ยแคมป์แคมป์บวกแค่ห้าเองไอ้สัตว์โคตรเหี้ย เรื่องอดีต
อุ้ยแล้วว่าคนโหดว้าว
ว้าเอาวะเอาวะ
หมายถึงพูดพูดพูดเรื่องอดีตพูดเรื่องอดีต
สูงสุดผมแค่เอ็ดเอ็ดเอ็ดสิบกว่าดาว
ห้าสิบสิบห้าดาวไม่ใช่ติดคอนแล้วมั้งสิบห้าดาวมันสิบ สิบประมาณสิบหกสิบเจ็ดขึ้นนะติดคอนหรือเปล่าเดี๋ยวนี้ แต่ก่อนแต่ก่อนไม่มีดาวมันขึ้นง่ายเพราะว่ามันไม่มีดาวมาขัดมันจะขึ้นแต้มถึงก็ขึ้นเลย
มันมีโปรมีโปรเยอะไหมเพื่อน
ไอ้เหี้ยมึงคนที่หาย
ซีซั่นที่ผ่านมาโปรเยอะป่ะ
แต่
ไม่ผมว่าซีซั่นเนี้ยเยอะ
ซีซั่นนี้เยอะกว่า
เออซีซั่นนี้เยอะจริงแบบ
ซีซั่นนี้เยอะกว่าจริง
ลอง เจอเจอแล้วอ่ะแม่งเล่นเหี้ยอะไรก็งงกับแม่งเลย
เอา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 กูคนหรือบอทเอ้า
บอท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 
คนแน่เลย
ช่วงช่วงนี้ตาดาว
โอ้โหบอดเดินรถขนาดนั้นเลยเหรอ
กูเอาดีๆมีแต่ เอ็ม สิบหกเหรอ
คนคน
คนนะตัวที่ผมยิงก็คนเหมือนกันนะแม่งแม่งเดินหมอบมาเลย ก็ยังก็ยังบอกอยู่ว่าคนเปล่าวะ
ตายยัง พี่ไปหาได้ป่ะปุ๊
อยู่กรุงเทพนะพี่
เฮ้ยพี่อยู่นครปฐมนี่เอง
เฮ้ยใกล้กันสวย
เพื่อนอยู่ไหนอะ
ใกล้กันผมไม่นี่ไงเชียงเชียงใหม่ใกล้กันอยู่เดี๋ยวไปหากันได้ใกล้กันอยู่
เจอกันที่ปั๊มไอ้
ปตทปตท
ใช่ปั๊มไหมเนี่ยปั๊มลุงชัยแหละลุงลุงชัยลูกยายซ้อนแหละใช่อยู่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
ใช่ปะล่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยแล้วแล้วแบบ ตาตาตาชื่อตาเนียวใช่ไหม
ตาเนียวไอ้ตาเนียวไอ้แป๊ดอ่ะไอ้แป๊ดไอ้แป๊ดผัวตะนวยอ่ะ
เออ
พ่อไอ้ปื๊ดอ่ะ
เฮ้ยไอ้ไอ้ปื้ดหลานไอ้ป๊าดไอ้ไอ้ป๊าดที่ชอบจะโกนด่าข้างบ้านอ่ะคือข้างบ้านเสียงดังอ่ะ
ไอ้ปาร์ตไอ้ปาร์ตพี่ไอ้ปิ้วอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ที่ป้าที่ป้าไปตีกับยายแขกอ่ะตบกันอ่ะตบกันข้างบ้าน
คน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 มึงเงียบกว่านี้
กำลังไปกำลังไปกำลังไป หมดยังเพื่อนหมดยังหมดยัง
ที่ที่มันชอบมาอาละวาดข้างบ้านอ่ะยังยังยัง
กูบอกแล้วว่าคนไอ้เฮียตัวที่กูยิงก็คน
เพื่อนหมดยัง
ยังครับยัง
มันมันลงรอบนอกไง
มาเหอะกลัวไม่กลัวแต่ใจมันไม่กล้ามาเหอะขนาดคนเดียวเนี่ยวิ่งมาใส่มันเลยเนี่ย
บอดวิ่งใส่มึงเหรอ
กูเนี่ยวิ่งใส่มันเนี่ยกูไม่ได้ยินกู กูนึกว่ามันเป็นบอทกูเลยวิ่งใส่มัน เมื่อกี้เราคุยถึงไหนแล้วนะคุยกันต่อไปเรื่องเมื่อกี้นะ
ไอไอปิ้วไอปิ้วเอ้ยไอไอ้ไอ้ไม่ใช่ป้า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 ไอปิ้ว
ไอ้ปืนไอ้ปาด โอ๊ย ไอ้ป้าไอ้ป้า
บ้าไอ้โบ๊ทอ่ะจำไม่ได้พี่จำไอ้โบ๊ทไม่ได้เหรอเนี่ยโอ้โหเสียเลยนะเสียเลยนะไม่ใช่ตั้มไหนพี่ขี้มั่วปะเนี่ยตั้มไหน
ที่ที่เป็นเพื่อนกับไอ้ตั้มใช่ป่ะ เอ้า ไอ้ตั้มไงไอ้ตั้มเพื่อนไอโย
อ๋อ
ไอ้
อ่ะ
I got supplies.
อุ้ยไอ้ตั้ม โอ้เพื่อนไอโย
Oh my god Oh my god Oh my god
เพื่อนเพื่อนไอโยที่มันเป็น
อ๋อไอ้ตั้มเพื่อนนายโยนะ
นิ้วนิ้ว
เออนิวนิว
ที่มันตีคนแก่อะเตะหมาใช่ใช่ใช่ตีคนแก่เตะหมาแหละ
เช็คหมาด้วยเหี้ย
เออไอ้หน้าแม่งโหดหน้าแม่งโหด
ไอ้มาร์คคูณ
ใช่ใช่ใช่
พูดเหรอ
หกอยู่คูณหก ไอทีคูณหกอยู่ไหนวะเพื่อน
อยู่บ้านเล็ก บ้านเล็กข้างบ้านนี้เนี่ยยายต๊อดไอ้ควายไม่รู้ไงไอ้เหี้ยมึงก็เคยมาอยู่วันนั้นโอ้
ยังไม่จบ
นึกว่าจบแล้วนะเนี่ย
บ้านเล็กอยู่ไหนบ้านเล็กมันหลายบ้านเล็กกว่าเพื่อนมึงบ้านเล็กไหน
บ้านบ้านบ้านไหน
เดิน
กันแน่วะ
พี่
เพื่อนเพื่อนเข้าไปตรง mark ดิเพื่อนเดี๋ยวไปเก็บให้เดี๋ยวไปเก็บให้
หาแถวนั้นมันมีไม่หลายบ้านหรอก
นี่ไงเอ็มโฟร์เนี่ยมาเอากับผมก็ได้เนี่ย
บ้านไหนพี่บ้านไหนพี่
Watch out!
เนี่ย เอ็ม โฟร์
อยากได้เหมือนกันนะยัง
อยู่อยู่อยู่ไหนอยู่ไหน
ไม่มีเลยอ่ะ
I got supplies.
อ๋อแย่
ว้าววุ่นวายว่ะ
อ๋อแย่
วุ่นวายจังวะ
เฮ้ยตีนี้วุ่นวายแปลกๆขนาดคุยกันสองคนยังด่ากันอยู่สองคนเลย
ตามมาใครเอาคูณหกอะตามมา
พอแย่
ขาด
เกี่ยวกาดอ่ะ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 
หอยอะ เกี่ยวกาดกับเด็กเดี๋ยวเจอเกี่ยวกาดคืนนี้เรียบร้อยเลยนะไงหลังอะ
อายุเท่าไหร่น่ะอายุเท่าไหร่กันน่ะสองคนน่ะเบอร์สามเบอร์สี่อะ
I got supplies.
แน่แน่ใจเหรอครับว่าเด็ก แน่ใจเหรอ
ใครเด็ก
หืม
เด็กเดี๋ยวก็โตแล้วป่ะ
เด็กเด็กก็รักเป็นไหมพี่ ใช่ป่ะที
พี่หมอน
เด็กขี้อะไรสัตว์ใหญ่แล้ว
กูก็มีคูณหกแล้วนี่เอาไปทำไมอีก
เออ
ไม่คือขอใครมีคืนคูณหกเหลือ
ไม่
ขอ
I got supplies.
หาหาไอ้นั่นนึกผมนึกว่าพี่พามาเอา
เก็ตไหม เก็ตไหม
ผมนึกว่าพี่พามาเอา
เก็ตไหม
พี่ไม่พา
โอ้แม่ง
ไอ้
I got
เจอแต่ของดีๆว่ะ
ปูมาเอาตรง
supplies.
ไอ้
นี้หรอกพี่ไม่พาปูมาเอาตรงนี้หรอก
มันเปิดมันประเจิดประเจ้อใช่ป่ะ
ไอ้ปูปูระเบิด
เออ
ไม่เด็กก็มันนะ
ขวดปะล่ะวันนั้นน่ะที่ไประเบิดขวดอ่ะใช่ ปะล่ะ
ใช่
I'll take it.
เฮ้ยไอ้ปุ๊เฮ้ยใช่ใช่ใช่
ที่ที่ไปกับไอ้แดงน่ะ
ใช่ใช่
สอง
ใช่
พี่ไอแดงมันไอแดง
สามของพี่
ไอ้
มันเป็นนักสู้อ่ะไอไอแดงเป็นนักสู้อ่ะใช่
ไอ้ ไอ้ ไอ้แดงกับไอ้เขียวอะ
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
ไอ้ไอ้แดงกับไอ้เขียวอะ
ที่มันไปกับไอ้
ใช่ไหม
ไอแดงเป็นนักสู้ไง
จอร์จ ที่มันไปกับไอ้จอร์จนะ
โอ้ไอ้จอน
จอร์ดไหนวะจอร์ดไหนอ่ะ
พูดเลยเดี๋ยวพี่ฟัง พี่ชอบพี่ชอบ
I'll take it.
<laughs>
จอนจอนข้างบ้านกูไงจอนข้างบ้านกูไง
ไอ้จอร์จที่มันไปตบไอ้กำนันเสือน่ะ
เฮ้ยอันนั้นมันจอร์ดเล็กอันนั้นมันจอร์ดเล็กเปล่า
อ๋อจอนอื้อไอ้เหี้ยมึงคุยคุยเหี้ยอะไรกันเนี่ย ไอ้สัส
จอร์ดเล็กอันนั้นกูจำได้อยู่
สวัสดีคนดูหนึ่งคนด้วยนะคะ
ดูหนึ่งคน
ขอบขอบขอบคุณสิบดาวนะครับ ที่พี่เบอร์พี่เบอร์พี่เบอร์สองพูดมาอ๋อไม่เป็นไรครับน้องน้องเขาพูดเขาพูดดีแล้วครับไม่ได้พูดมากครับ
เฮ้ยเราดังแล้วที ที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 เราดังแล้วดังเราดังแล้วคนดูเราต้องหนึ่งคนเนี่ยนะ
จะเป็นดาราปะเนี่ยเฮ้ยพี่พี่
ดังแล้ว
เดี๋ยวมีเพิ่มเรื่อยๆเดี๋ยวมีเพิ่มเรื่อยๆ
หยุดถ่าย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 
ถ่ายถ่ายถ่าย
หยุดถ่ายนะเดี๋ยว
ฮัล
จะถ่าย
ดังนะ
โหล
ถ่ายแล้ว เดี๋ยวถ่ายชื่อถ่ายชื่อเดี๋ยวเดี๋ยวมานี่มานี่เห็นชื่อไหมเห็นชื่อไหมเดี๋ยวดังเดี๋ยวดัง
เห็นป่ะเห็นชื่อพี่ป่ะเห็นชื่อป่ะ
อย่านะอย่านะตอนตอนนี้ตอนนี้ได้ได้ได้หมดกำลังดังนะได้หมดถ้าสดชื่นอะ
กูกูเป็นคนดังนะเปิดใบเปิดไพ่ทั้งหมดก่อนกูบอกกูเป็นคนดังก่อนแป๊บนึง
ตอนนี้เขาไม่สดชื่นแล้วแหละทั้งอำเภอเลย
เลยอะ
ห้าร้อยว่าไงห้าร้อยว่าไง
ห้าค่ะ พี่พันห้าค่ะ
ไม่รู้จะ
พี่
ผมให้สอง
พูดอะไรแล้วอะ
พันห้าค่ะน้อง
พันครับ สองพันครับสองพัน
อะไรนะคะ
สองพัน
สองพันเหรอ
เอาเหรอพี่พี่พันห้าพี่เบอร์สอง
ครับไม่กูให้สองพันไปแล้วกูให้สองพันไปแล้วกูไม่ไหว
ใช่ค่ะ อ๋อจบแล้วจบที่สองพัน
เอาเอา
ฟรียังคิดแล้วคิดอีกเลย
อีโป๊ อีโป๊
โอ้โห โอ้โห
<laughs>
พี่คุณหมดแล้วกูว่าเนี่ยไม่ไม่ต้องต่อราคาแล้วไม่คุณคุณหมดแล้ว
น้องคะ
ฟิตไปพี่ฟิตไปพี่
อะไรฟิต
หมายถึงอะไรเหรอ
ร่างกายร่างกาย
หมาย
คุณหมดแล้ว
ร่างกาย
ถึงปลาที่ผมจะซื้อต่อพี่อะปลาในช่องฟิตอะมันฟิตไหมพี่โอ้
เขาก็บอก
ฟิตค่ะฟิตค่ะฟิต
โหไกลว่ะ ไปไกลเกินเราอะ
พี่เบอร์หนึ่ง
ก็พี่ไม่รู้ว่าหมายถึงอะไรพี่ก็ถามว่าคืออะไรเหรอคะ
พี่เบอร์หนึ่งพี่เบอร์หนึ่งเขาบอกว่ายังไม่เอาเลยอะ
อ๋อ
พี่เบอร์หนึ่งเขายังบอกว่าไม่เอาเลย
สดปะพี่สดได้ปะ สดได้ปะ
เบอร์หนึ่งมันเบื่อแล้วเบอร์หนึ่งมันเบื่อแล้ว
<laughs>
ขอขอไม่ใส่ถุงครับพี่ขอสดขอสด
หกสองหกสองหกสองพี่ว่าไง
เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ได้เดี๋ยวมัน
ไม่สักสักพักหนึ่งเขาเป็นผัวเมียกันไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรไอสัตว์กูกดออกจากเกมเลยอ่ะกูบอกให้
เบรกก็ไม่อยู่โอ้รถเหี้ยอะไรวะเนี่ย
เอาแม่งดิเอาแม่งดิรถเหี้ยเนี่ยเอาแม่งดิ
เอาเอามันดิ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  มันมันเอาอ่ะ
เอาแม่งดิเอาแม่ง
เอาแม่ง
อืมตายซะไอ้สัตว์
มันเอาอ่ะมันเอา
เอาดิเอาดิเอาดิ
ชวนเอาก็เอากันหมด ไอ้เหี้ยไม่ไหวจริง
เอาไม่จบไม่จบกูว่าเดี๋ยวโดนกันเอง
ใจเย็นนะคะคน
เฮ้ยเพื่อนเจอ เอ็ม โฟร์ มั้งเปล่าเพื่อน
ผมก็อยากได้เหมือนกันเนี่ยยังไม่เจอเลยเฮ้ยเฮ้ยเสีย
เบอร์สามปาเบสเบอร์สามปาเบส
เฮ้ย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 อะไรเฮ้ยอะไรเฮ้ย
เดี๋ยวกูลุมแม่งเลยโอ้โห
เหี้ย เบอร์สามปาโทษไปเรื่อยพี่เบอร์สองเขาป่าไอ้สัตว์เอ้
เบอร์
ป่า
ยโทษ
สามอายุเท่าไหร่
ป่าเพื่อนป่าเพื่อน
หืม
อายุเท่าไหร่กัน
ผมสิบผมผมสิบแปดครับ
พี่เขาถามมึงอะ
ถามจริง
จริง
เด็กจังวะ
อุ้ยทำไมพี่แก่จังอะ
ผมหล่อนะพี่ผมเด็กแต่ผมหล่อนะ
ป่าเพื่อนป่าเพื่อน ไปบ้านยายเจ๋วกัน
พี่อยากให้พูดถึงยายแจ๋วสุดยอดคนเนี้ยสุดยอดบอกเลยอย่างสุดเลย
อุ้ย
เป็นไงเป็นไง
คือแบบตอนตอนตอนเด็กๆอะตอน
ประวัติเป็นไงประประวัติยายแจ๋วเป็นไง
ลูกลูกแม่งแบบลูกลูกมันชื่ออะไรไม่รู้อ่ะยาย
ไม่ไม่ตอนเด็กๆเขาอะ
เฮ้ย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 ปุ๊บวงอยู่ฝั่งไหน
แจ๋วอ่ะยายแจ๋วลูกลูกมันชื่ออะไรไม่รู้อ่ะ
ไม่ตอนตอนเด็กๆเขาอะแม่งโคตรแจ๋วอะ
อะไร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 ยิงยิงอะไรยิงอะไรยิงอะไรอ๋อ
ที่ที่เขาได้ฉายามา
อ่าเอาต่อเพื่อนต่อเพื่อน
อยากเจอตีอ่ะไม่มี เอ็ม โฟร์ เล่นเลยโหย
กูมาเอ็มโฟให้สามกระบอกแต่มึงเสือกบอกว่าไม่มีไอ้สัส
ตรงไหนวะ
โมแต่โม
ทั้ง
ไง
แชทแชทแชทไป
ผมผมก็ไม่ได้
แม่โมครับความจริงครับผมฮัลโหล
อะไรก็ไม่รู้ทั้งคู่อ่ะเบอร์หนึ่งด้วย
ความจริงครับ
ไอ้สัตว์แชทไอ้ไอ้เนี้ย
หายโพไม่เจอโมแต่โม
ใช่พี่พี่ดูเบอร์หนึ่งดิพี่
ไม่กลัวหรอก
ผัวพี่หรือเปล่าไอ้สัตว์
กลัวเขาเป็นผัวเมียกันแน่เลย
กูท่านถ้าบอกว่าเป็นผัวกูจะฆ่าเขาเงียบๆทีกูจะฆ่าเขา ไอ้สัตว์
เอ้ยเดี๋ยวเขาได้ยินมึง
มีคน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 บนเขาบนเขามีคน
มึงเบาๆดิ เขาไหนอ่ะ
ไม่เขาดิไม่เขาดิ
เขาไหนเขาไหน
เขาไม่รักเรา
เขาไม่รักพี่หรือเปล่า
ใช่ใช่ผมผมผมเป็น
นั่นไงกูว่าแล้ว
เฮ้ย
ทะเลว่ะผม
ไม่ใช่
อย่าเฉียบเฉียบมุกนี้เฉียบ
เป็นทะเลหรือเปล่า
แชทแชทแชทไปเธอไม่ตอบเธอบอกว่ามันไม่เด้งไอ้สัตว์ ฮัลโหล
ปูปูเอ็มโฟจ้ะ
มุกเชี่ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์
เอาเอาเอา
ทักไปเขาไม่ตอบ
โอ้เอ็ม
แชทเรามันกระจอกเขาบอกมันไม่เด้ง
ไม่
ฉันเป็นฉันเลย
มึงก็ไม่ให้มันเหมือนดิมึงก็คัดลอกเขามาดิพวกเหี้ย
ไม่ใช่เขา
ติดลิขสิทธิ์ที่มึงไปพูดเหมือนเขาอ่ะ
เหมือนมันจะอยู่ริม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 
เฮ้ยหูหูฟังกูไปแล้วมาว่าเมื่อกี้สิหูฟังกูเหมือนมีคนร้องเพลงแม่งหูฟังกูจะแตกเกี้ยไอ้เหี้ยเกือบแตกอะ
ไปไปไปข้างบนไปข้างบน
เออแม่งเสียงแม่งยังแบบ
หูหูหูฟังผม
หูฟังเกือบแตกอะ
เหมือนแก้วแตกได้อ่ะ
ดับไปข้างหนึ่งอ่ะผมบังหูฟังผมดับไปข้างหนึ่ง
เออแม่งเกือบใช้ไม่ได้อะพี่เมื่อกี้หู
อ่า
เฮ้ยคุยอะไร
ฟังผมอะ
อืม
วะตี้บนหนังเป็นเหี้ยอะไรลงมาลงมา
อันอันอันนี้คือด่าเราแล้ว
อันนี้อันนี้คือด่าเราแล้ว
ไม่ไม่ไม่ ไม่ด่าตี้บน
ตีบนตีบนตีบนด่าตีบนอุ้ยอุ้ยอุ้ย
อันนี้คือด่าเราแล้ว
ด่าตี้บนคิดมาก
ได้แล้วได้แล้ว ได้ของใช้แล้วได้ของใช้แล้ว
อืมไม่คิดมากหรอกน้ำเสียงลากเสียงขนาดเนี้ยลากเสียงขนาดนี้กูว่าไม่ใช่แล้ว
คิดมากอ่ะ โอ้ย
ได้ของใช้แล้วได้ของใช้แล้ว
อะไรอ่ะจะเอาอะไรกัน ยังไม่พออีกเหรอ
พี่เบอร์หนึ่งหยุดพี่เบอร์หนึ่งหยุดเดี๋ยวคิวเดสผมตกขึ้นมาผมโทษพี่นะน่ะหยุดหยุดหยุด
เท่าไหร่เท่าไหร่ต้องการเท่าไหร่ต้องการเท่าไหร่
ผมต้องการห้าคิวคิวเดสผมจะได้กลับมาขึ้นสองเหมือนเดิม
ได้ได้ได้
พี่ต้องการยี่สิบคิวอ่ะพี่ถึงจะกลับมาสอนเดิม
นั่นว่าแล้วลาดกูจนได้ พี่เบอร์หนึ่งผมเคาะมันเต็มหัวเลย
เอาเอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอาอะไรอะมันตายแล้วอะ
เดี๋ยวผม cover ให้
ไหนเนี่ยตรงไหนเนี่ยให้เอาอ่ะ
หลังห้องน้ำไงพี่บ้านยายแจ๋วอ่ะ
ไอ้ เหี้ยคนที่ยิง เอ็ม โฟร์ น้ำแข็งคิดว่าเจ๋งเลยสัตว์เฮ้ยเฮ้ยตีกูเอ็ม
เดี๋ยว
โฟร์ น้ำแข็งนี่หว่าเฮ้ยเหี้ยตีกู เอ็ม โฟร์ น้ำแข็ง
เพื่อนผิดคนเปล่าเพื่อนผิดคนเปล่าผิดคนเปล่า
เปล่าเปล่าผมผมไม่ผม
ก็มาดิก็มาดิ โอ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเบอร์สี่
เฮ้ยก็เอาดิก็เอาดิก็เอาดิเออ
เอาดิเอาดิก็เอาดิก็
เตี้ย
น็อกไปดิเออ
มาดิก็มา
ก็มาดิเออ
น็อกไปดิ
ดิเออ
ก็มาด
เออก็มาดิ
มา
ิ
ครับ
ดีมาดี
ก็มาดิ
น็อกดิน็อกไปดิน็อกไปดิเปิดไม
มาดี
เจอ เอ็มเจ็ด
ค์เยอะๆนะ
ป่าสองอะครับแม็กเดียวอะฮัลโหล
มาดี
ก็มาดิ
มีคนอยู่
มาดีมา
ครับ
หรือเปล่
ดีตีกู เอ็ม
มาดิ
า
โฟร์
เออก็
มาดิมาดิ
น้ำแข็ง
มาดิก็มาดิ
มาดิก็มาดิ มาดิ
เออมาดิ
บางคนไม่รู้บางคน
มาดีมาดี
ไม่ไม่ไม่ได้คุยอย่างเดียวนะครับบอกเลยที่ที่ผมไม่ได้คุยอย่างเดียวนะครับฮัลโหล
ไม่รู้คิดว่าโปรนะเว้ย
มาดีมาดีไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูอัดถ่ายคลิปแม่งเอาไปลงกูว่าคลิปนี้แม่งดังแน่นอนถ้าเอาไปลงใน
มาดิมาดิ
TikTok ไอ้สัสแม่งเสียงดังกิ๊บหาย
มาเรากูกูว่าถ้าเราอัดคลิปนี้ไปเราน่าจะแบบว่ามีมีมีแบบพวกเหมือนอยู่อยู่แบบมีโดยมีอะไรกั้นอ่ะมีพวกแบบโครงเหล็กอะไรกั้นอะไรเงี้ย
อ้าวเพื่อ
เออ
อะไรไม่มีอะไรกัน
กรง กรง
มีมีอะไรกั้นมีอะไรกั้น
กรงเหล็กกั้นอะไรบ้านเหมือนเหมือนแบบตื่นเช้าขึ้นมาเจอกรงเหล็กกั้นหน้าบ้านอ่ะ
โครงเหล็กไงแบบติดคุกหรืออะไรอย่างเงี้ยแหละ
เฮ้ยเล่นมุกหน่อย
เอ้ยพี่ฟังกูดิวันนั้นกูไปเจอเนี่ยเว้ยกูไปเจออันเงาะ
เออกูฟังอยู่เพื่อน
เฮ้ย
ใช่เปล่าใช่
เงาะเงาะที่ตลาดอ่ะ
เฮ้ยนั่นนั่นน่ะ
ไปเจอเงาะ ไปไปเจอเงาะที่ตลาด
วิ่งไม่รอกัน
เฮ้ย
ใช่ไหม
อยู่
ไอ้
เลยโอ้
ไหนอยู่ไหน
นั่นน่ะ
ฟ้องแม่แล้ว
อยู่ไหนอยู่ไหน
ไม่มี
วิ่งไม่รอเลย
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูก็
เหี้ย
เดี๋ยวกูก็
พี่เหรอ
ยิ่งขาสั้นๆอยู่แม่งตัวละครแม่งก็ขาสั้นยิบหายเลยแม่งกูว่าลบแม่งเลย
triple kick เดี๋ยวกูก็ triple kick ใส่ไอ้สัตว์
นี่ฮะ
เดี๋ยวกูก็ได้ตายทั้งตี้เพราะกูนี่แหละไอ้สัตว์กูบอก
น้องคะตามพี่หน่อยค่ะ
อย่ายิงพี่นะคะคนที่อยู่ในพวกค้าอย่าพี่พี่นะคะ
พี่ก็พูดอย่างนี้ปะ
อย่าอย่าทำผมเลยนะคะอย่า
ไอ้อะ โอ้ยมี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 
นี่ไงหอยอ่ะ
อย่า อย่าอย่ายิงอย่ายิงกู
โอ้ยโอ้ย
จะตายแล้วอ่ะจะตายแล้วอ่ะพี่
ใครใครยิงอะไรใครยิงอะไรไม่น็อกใครยิงอะไรไม่น็อก
พี่เบอร์สอง
โอ้ยเร็วเหมือนกันนะเนี่ย
เกี่ยวแป๊บเดียวก็แตกครับพี่
ไอ้เหี้ยเล่นควยอะไรกันเนี่ยว่าอาการหนักแล้วว่าติดเรา เฮ้ยคอสสามชากันดิเออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมาแล้ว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 
คอสสามชากันไป
มาแล้วมาแล้วถอยก่อนผมถอยก่อนที่ผมสองตัวที่ผมสองตัว
กูถอยมา กูถอยมา
มันมันอยู่มันอยู่ตึกตรงตึกตรงข้ามผม
น็อก
ตรงไหนเนาะ
ตัวไหนน็อก
ไอ้ตรงหน้าพี่นั่นแหละ
อ๋อ
น็อก
กูก็น็อกเช่นกัน <laughs> ไอ้พี่ไอ้พี่มาช่วยกูดิหัวควายเอ้ยมันพี่ไปซ้ำมันดิพี่เบอร์หนึ่งอะ
อยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงไหน
มันอยู่มันอยู่ฝั่งนู้นมึงอะมาชุบกูได้ไอ้ควาย
ลงมาลงมาค่ะลงมาเดี๋ยวพี่ไปชุบ
เออกูรู้อยู่
โอ้โอ้
กลัวตายจริงๆมึงเนี่ยพาชาติทหารปะวะ
คาลงมา
จ้าตา
เอาเอาอันนี้ไปชุบ
กูเล่นเกมกูไม่ได้ไปฝึกทหารไอ้สัตว์
เอาอันนี้ทันนะ
ฮะ
เอาอันนี้ทัน
ผมบอกแล้วผมไม่ใส่ถุงผมโสด
ไม่ได้จะหิ้วกลับบ้านไงล่ะ
<laughs>
<laughs>
ไม่ก็ซื้อแบบหอมไงเอาหอมใส่เสื้อกลับบ้านไง
รุ่นนี้ไม่ต้องหิ้ว
ไม่ได
รุ่น้รุ่นนี้ไม่ต้องหิ้วดีดดีดก็หลุดแล้ว
มึงก็ตรงๆไปเลยผมชอบเยสโสดไม่ไอ้นี่มึงก็โอ้จะอ้อมแต่มึงที่อะไรล่ะ
<laughs>
โอ้โห
อุ้ย มันคืออะไรเหรอคะ
โอ้ยอยู่ในคลอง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 อยู่ใน
แบบเนี้ย
เฮ้ยผมผมไม่ผมเป็นคนใส่ผมเป็นคนในใสๆอะครับพี่ผมไม่ค่อย
คลอง
เฮ้ยผมเป็นคนใส่
รู้จักแบบ ว่าแบบว่า
ผมเป็นคนใส่ใส่ชอบใส่แว่นตาครับ
ว้าย โอ้ไม่มีอะไรปุ๊บพี่ตกใจไปปืนตัวเอง
อยู่ในคลองอยู่ในคลอง
ผม
เอ้ยเอา
ผมเป็นคนใส่ใส่
ข้างหลังมาด้วยมาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย มาหน่อยมาหน่อยใครก็ได้มันนอนอยู่
โอ้โอ้แป๊บนึง
ใครก็ได้ขอด่วนๆเร็วเร็วเร็ว
ผมชอบ
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
หลังนอนอยู่พี่นอนนอนอยู่ตรงกำแพงพี่ตัวเดียวตัวเดียว
มึงก็ mark ดิควายมึงก็
กำแพงหน้าเลย
Enemies ahead!
กำลังไปกำลังไป
ไอ้ตรงหลังหลังไอ้ตรงแท่เหล็กสีขาวอะนอนอยู่เลยอะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยอยู่ตรงนั้นเลยข้างข้างอันนี้เลย
กูพี่ขยับไม่ได้อ่ะพี่ขยับไม่ได้
Enemies ahead!
เร็วพี่เร็วเออ นั่นแหละนั่นแหละ
ไม่ได้กูกูไม่ได้คิวก็งานนี้แหละ
พี่ชุบเองพี่ชุบเอง
พ่อ
ตุ้ม
เฮ้ยกูปาระเบิดผิดกูปาระเบิดผิดกูปาระเบิดผิด
ตุ้มตุ้ม
เฮ้ย
<laughs>
ไอ้เหี้ยถ้ากูตายนะไอ้สัตว์โอ้โห
กูพี่ยิงไม่ได้แล้วมาเอาลูกกระสุนไป
ทำไมพี่ทำไมพี่
พี่กระตุก
พี่ฝนน้ำแข็งพี่ผมผมจะจำบุญครั้งนี้พี่ไว้พี่จริง
พี่กระตุกมาก
<laughs>
ถ้าผมเจอหน้าพี่นะ
คิดว่า
มันมันมันเหลือหก
ผมผมจะขอจุ๊บหน้าผากสักทีหนึ่ง
ที่กูเปิดไมค์ทั้งหมดอยู่นะเว้ยเวลากูวิ่งไปไหนแม่งได้ยินกูหมดแหละไอ้สัส แม่งห้าวจังวะไอ้เหี้ยคิว
ฉันเป็นทะเล
จริงจังเลยไอ้สัตว์
หูเป้ากูก็ไม่นิ่งเนาะไอ้ควายจะน็อกแล้ว
สวย
นี่ไงล่ะ
คือมันอยู่ไหนอะพี่มองไม่เห็นอะ
นี่ไงล่ะกูเอาเลย ทีนี้ พี่
Watch out!
โอ้
ไอ้เหี้ยนี่ก็ยิงกูไม่เลิกเนาะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยนี่ไม่ยิงกูไม่เลิกจริงๆ
ย
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
โอ้พี่ไม่รู้หรอ
บ้านขวาบ้านขวาหน้าพี่
กูจบงานด้วยนะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย อยู่อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน ดาดฟ้าดาดฟ้า
ผมเจออีกตีหนึ่งอ่ะผมไม่วางยิงให้พี่แล้วอ่ะ
มันไปบ้านนู้นไปบ้านนู้น เน็ตเน็ต เน็ตเข้าชั้นสองน็อกเน็ตเข้าชั้นสองน็อก
Enemies ahead!
พี่เห็นแล้วปุ๊ ปุ๊รอบมัน ปุ๊เจ็บเจ็บโดนไปนัดหนึ่งปุ๊ ปุ๊อีกนัดหนึ่งโดนอีกนัดหนึ่งปุ๊ปุ๊เจ็บน็อกตาย
เอ้า
ไอสัตว์ยิงน็อกไอ้เหี้ยกูไม่ได้สักตัวเลยไอสัตว์ไม่ว่าจะตีไหนอ่ะไอ้เหี้ยกูเปิดน็อกก่อนแต่กูเสือกไม่ได้ตัวแม่งนี้ ไม่ไหวแล้วนะไอ้เหี้ยกูบอกเลยกูเอาจริงนะไอ้เหี้ย
ได้ใจมันก็พอแล้ว
เงียบ <laughs> เงียบแบบไม่มีอะไรกั้น
เงียบกริบ เงียบเก็บ
มุก เล่นมุกอย่างสวยแต่เพื่อนบอกไม่เฟี้ยวไอสัตว์เงียบดีกว่า
นางสามเหรอ
เนี่ยหน้าพี่เบอร์หนึ่ง
เฮ้ยหน้าผมมีหน้าผมมี
ก็หน้าพี่ไง
สวย
โอ้พี่ พี่แบ่งกูคิวบ้างเหรอพี่
กูระวังโดนเสือก
อยู่อยู่โกดังโกดังสาม
พี่ผมไม่ไหวแล้วผม
สวย
อย่าห้าวอย่าห้าวไม่รู้จักเอา
อุ้ย สวย
โอ้อันเดหมดยัง
หูฟังผมดีหูฟังผมดี
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
เหลือตัวเดียวอ่ะ
ฟังผมดีหูฟังผมดี
ไม่ได้คิวเลย
อืมลองไม่ได้คิวลาผมหมด
<laughs>
เฮ้ยลูกระเบิดลูกระเบิด
โอ้ยโอ้ย
มึงซ้ำมึงซ้ำพี่เบอร์หนึ่งดิแม่งยิงตลอดเลยแม่งกูจะยิงตัวโกดังซะหน่อยก็ยิงโอ้ โคตรเลยว่ะ
ไอ้เหี้ย
โอ้โหพี่แม่งสุดในรุ่นว่ะ
กูจะยี่ปะ
เอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยก็ก็รัดรัดกูเหมือนกันไอ้เหี้ยกู
เฮ้ย คนอื่นมีโอ้โหเดินอย่างพลาดมึงไม่ยิงอ่ะกูงงกับมึงว่ะ
<laughs>
แม่งเดินกันเต็มไม่ยิงยิงกูโอ้โห มึงสุดจริงๆว่ะเฮ้ย
โคตรเหี้ยเลยอ่ะ